สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า แม่ลำไพช่องฟาร์มฮักผักสวนครัวจ้า เอาบรรยากาศยามมื้อแลงตอนเฮ็ดแปลงผักมาสู่เบิ่งจ้าพี่น้องกำลังทำงานดีดีจ้าพี่น้องตอนนี้ บรรยากาศก็กำลังดีจ้ากำลังทำงานดีๆ เป็นการจัดการบริหารพื้นที่ เล็กๆน้อยๆให้เกิดประโยชน์อันสูงสุดจ้าพี่น้อง ตรงนี้จะเฮ็ดเป็นซุ้มจ้ายาวไปพูนตรงกลางนี่จะเฮ็ดเป็นซุ้มตรงทางยางไว้จะเฮ็ดเป็นซุ้มจ้า ทางข้างนี่ก็พอเฮ็ดแปลงผักได้ก็เลยเฮ็ดจ้าล็อกละสองแปลง ก็ใหญ่เติบอยู่จ้าพี่น้อง เรียกได้ว่าพื้นที่เฮาหม้องใดว่างๆเอาเจาะแอะแจะก็เฮ็ดไปจ้า บ่ปล่อยให้ว่างเปล่าจ้าพี่น้องบ่ปล่อยให้ว่างเปล่าถ้าปล่อยไว้ก็หญ้าขึ้นหญ้ารกซื่อๆจ้าพี่น้องเพราะว่า ตรงนี้มันเดินน้ำมาได้จ้า เดินน้ำมาได้ ส่วนข้างล่างนี่ก็มีแต่บ่อน้ำจ้านี่ บ่อน้ำสี่บ่อห้าบ่อจ้าพี่น้องข้างล่างนี่ หลายจ้า น้ำบ่อึดบ่อยากใส่มุมปีจ้าพี่น้องทั้งน้ำบาดาล น้ำบ่อึดจ้า โพดแต่คนสิบ่มีแฮงเฮ็ดจ้าพี่น้อง <laughs> มีแฮงเท่าใดเฮ็ดเข้าไปจ้าซ้ำเฮ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะคันเฮ็ดบ่ได้มันสิเสียดายโอกาสจ้า <laughs> ผู้เฒ่าเพิ่นว่ายามเฮ็ดได้ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวสร้างว่าซั่นคันเฮ็ดบ่ได้มันสิเสียดายโอกาสและเวลาว่าซั่นพี่น้องเสียดายอีหลีจ้าถ้าเฮ็ดบ่ได้แล้วเสียดายเวลาเนาะพี่น้องเนาะ จะได้แปลงผักหลายแปลงอยู่จ้าพี่น้องทั้งซุ่มบวบ ตรงนี้จะเป็นทางย่างจะใส่ซุ่มบวบแล้วก็สิใส่ไอ้ ผักอีตูบุรพาใส่พริกไปประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง ฝั่งทางนี้ก็จะเฮ็ดแปลงผักคือทางนั้นล่ะ เสียดายพื้นที่จ้ะ เป็นคนมักสิจัดการบริหารพื้นที่ให้เกิดประโยชน์อันสูงสุดปล่อยไว้ก็ รกร้างว่างเปล่า หญ้าก็สิขึ้นพี่น้องเห็นบ่นั่นปล่อยไว้หญ้าขึ้นแล้วเห็นบ่ ก็เอาหญ้าออกแล้วก็สิเฮ็ดจ้า ป่ากล้วยก็งามงามพี่น้องพุ่น ทางใต้ก็มีแต่บ่อน้ำจ้านี่แต่บ่อน้ำ มื้อนี้ก็ค่ำพอสมควรแล้วขอ จบคลิปไปเพียงแค่นี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อหน้าค่อยเบิ่งกันใหม่จ้าเฮ็ดแล้วแล้วค่อยเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก่อนอื่นก็กราบ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนได้จ้าเด้อที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้จ้าพี่น้องขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้าเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผู้ทำคลิป เสนอแนะแนวทางในการเฮ็ดเกษตรให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจ้า บ่ได้จุดประสงค์อีหยังมากมายดอกจ้าพี่น้อง จุดประสงค์ก็คืออยากแชร์ประสบการณ์ อยากเอาไอเดียไอดอลลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนี่ล่ะมันเป็นความสุขจ้าเฮ็ดเกษตรมันเป็นความสุขเฮ็ดอยู่ผู้เดียว เบิ่งอยู่ผู้เดียวชื่นชมผู้เดียวมันก็บ่คือให้หมู่เบิ่งนำเนาะพี่น้องเนาะ คันเฮ็ดได้แล้ว สวยงามแล้วดีแล้วก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนำเพื่อเป็นแนวทางเพื่อไปเป็นไอเดียไอดอลจ้าพี่น้อง เป็นคนบ่ชอบเก็บความรู้ไว้กับเจ้าของผู้เดียวมีความรู้อีหยังก็แบ่งปันพ่อแม่พี่น้องป้องปาย ให้เพิ่น ได้รับได้รู้นำ ได้หัดได้เรียนได้ศึกษาเรียนรู้ไปนำกันจ้าพี่น้องเฮ็ดการเกษตรเรียนรู้บ่มีที่สิ้นสุดดอก บ่อยากเก็บไว้ผู้เดียวจ้าพี่น้อง ความรู้เอาไว้กับเฮา ตายไปแล้วก็ไปนำเฮาล่ะพี่น้อง สู้ดีเฮาถ่ายทอดวิชาความรู้ไว้ให้ลูกหลานหลนเหลนรุ่นลูกรุ่นหลานเฮา เอาไว้สืบหน่อต่อแนวก็สิดีเนาะพี่น้องเนาะ เป็นคนบ่หวงวิชาจ้า อยู่นี่เปรียบเสมือนกับการศูนย์เรียนรู้แหละจ้า มีการมาศึกษาอบรมอยู่เรื่อยๆจ้า มีคนมาศึกษาดูงานอยู่เรื่อยๆจ้า บ่เคยหวงความรู้หวงวิชาจ้าพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็กราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม มากดคอมเมนต์มาชมคลิปให้ คลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ